ออย่าร้อง
ร้องเพราะเองเลยกลัวเองไม่มีอนาคต เองต้องให้สัญญา
สัญญาสัญญา
เราไปอยู่ไกลเราไม่ใช่บ้านเรา
เชื่อว่าหลายๆคนนะคะที่โตมากับคุณยายพอได้ดูคลิปนี้แล้วจะเข้าใจความรู้สึกนี้เป็นอย่างดี น้องคนนี้ชื่อว่าน้องปุยฝ้ายค่ะเธอได้โพสต์คลิปบน TikTok เป็นคลิปที่คุณยายกำลังบอกลาเธอก่อนที่เธอจะไปทำงานไกลบ้านพร้อมกับแคปชั่นรอหลานคนนี้นะยายคือผู้ให้ทุกอย่างไม่มีข้อแม้ คิดถึงคนไกล โดยน้องปุยฝ้ายได้เปิดใจเพิ่มเติมกับเราค่ะ ว่าเธอใช้ชีวิตอยู่กับยายมาตั้งแต่เด็กๆจนถึงชั้นม หก ซึ่งจากในคลิปเธอกำลังจะเดินทางไปทำงานต่อที่ต่างจังหวัดกับแม่ค่ะพอถึงเวลาที่ต้องแยกจากกันยายก็เดินมาหาเธอพร้อมกับคำพูดทางน้ำตาที่เธอฟังแล้วแทบจุกอยู่ในใจ
แม่พ่อเขาดีจะตายเขาไม่ใช่พ่อเราแต่เขาดี
เอออย่าร้อง
ร้องแม่มาเลยแหละ
เออ
ยาก
เออเองต้องช่วยพ่อช่วยแม่ให้มีอนาคตของตัวเองเข้าใจไหม
เข้าใจอย่าร้องไห้
อย่าให้ยายได้ยินอะไรทั้งสิ้น
อย่าร้อง
ร้องเพราะเองเลยกลัวเองไม่มีอนาคต เข้าใจไหม
เข้าใจ
เองต้องช่วยพ่อพ่อช่วยแม่น้อง
ยายอย่าเหยียบ
อย่าอย่าร้องไห้ว่ะ
เองต้องให้สัญญา
สัญญาสัญญา
อะไรต้องช่วยกัน
เอ
เพราะเราไปอยู่ไกลเราไม่ใช่บ้านเราเข้าใจไหม
อ เอาใจอย่าร้องไห้เด็ก
สั่งแค่นี้เลยถ้ายายตายไปไม่มีใครสอนเองนะ
อย่าร้อง
มีใครสอนได้ไหม
อืมเองต้องจำไว้นะ ยายทำทุกอย่างเห็นไหมยายจะตายยายยังไปเลย
เออ
ไม่มีใครเขาหา
แต่ตอนนี้ก็ผ่านไปแปดเดือนแล้วล่ะค่ะที่เธอให้สัญญาไว้กับยายน้องปุยฝ้ายก็ทำได้แค่ส่งความคิดถึงให้ยายเพียงเท่านั้นค่ะ
ไหนหอมแก้มสิ
หอมหน่อยสิ
หอมแก้มสิ
แบบนี้
ไหนยายหอมหอมแก้มสิหอมแก้ม หอมแก้มสิ
ปีใหม่ก็มาไหม ปีใหม่ก็หาตังค์มา
แค่ได้มองหลานเติบโตและมีอนาคตที่ดี แค่นี้ยายก็คงหายห่วงน้องปุยฝ้ายแล้วล่ะค่ะ สุดท้ายนี้นะคะถ้าน้องปุยฝ้ายมีเวลาก็อย่าลืมกลับบ้านไปกอดยายเพื่อเติมกำลังใจนะคะ
อย่าร้อง
ร้องเพราะเองเลยกลัวเองไม่มีอนาคต เองต้องให้สัญญา
สัญญาสัญญา
เราไปอยู่ไกลเราไม่ใช่บ้านเรา